ในตัว โปรเจกต์ หุ่นยนต์นะครับในการที่จะหยิบกล่อง ไปวางในคอนเทนเนอร์นะ ตอนนี้ผมจะออกไปจากจุดนี้ก่อนนะเพื่อให้มัน มันสะดวกต่อการที่จะ ดูภาพรวมนะ ของไกลแล้ว ต่อไปครับผมกด ปุ่ม Y นะเพื่อที่จะ simulation นะครับ ก็จะกดตัว Pull Trigger เนี่ย activate นะครับ อันนี้กล่องแรกเนี่ยผมไม่ได้ทำการตรวจสอบการชน กล่องที่สองมาดูกัน กล่องที่สองนะถ้าชนมันจะมีสี แล้วก็มีสัญญาณสีแดง เกิดการชนนะครับ ผมจะทำให้กล่องกลับไปที่ตัว conveyor อีกครั้งนึงกดค้าง แล้วก็กดที่ปุ่ม trigger อีกครั้ง อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกันในตรงที่ถ้าเราเกิดไม่ไม่ทำการตรวจสอบการชนนะมันก็จะเกิดการเสียหายกับ ตัว gripper แล้วก็ตัวหุ่นยนต์รวมไปถึงตัวชิ้นงานของลูกค้า อันนี้ตรวจสอบก่อนที่จะ ใช้งานจริงครับ